ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่ผ่านมา ผมเข้าใจดีว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ หลายคนหมดกำลังใจหมดหวังในการก้าวต่อไป ดังนั้นพวกเราคณะก้าวหน้าจึงจะจัดคอนเสิร์ตขึ้น คอนเสิร์ตระดมทุนออนไลน์ Mayday Mayday เราช่วยกัน คอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งและวันที่สองพฤษภาคมตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป หรือวันศุกร์และวันเสาร์นี้ รูปแบบของคอนเสิร์ตนะครับเราจะเชิญศิลปินที่ตกงานเป็นศิลปินตัวเล็กตัวน้อยที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารอยู่ในผับในบาร์ซึ่งไม่ได้มีรายได้มานานแล้วก็จะเชิญพวกเขาเข้ามาเล่นดนตรีให้พวกเราฟังกันเล่าถึงเรื่องราวความทุกข์ยากให้กำลังอกให้กำลังใจกันเพื่อให้ทุกคนก้าวต่อไปได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้รับเกียรติจากศิลปินที่มีชื่อเสียงสามท่านด้วยกันในการเข้ามาร่วมคอนเสิร์ตระดมทุนออนไลน์ Mayday Mayday เราช่วยกันในครั้งนี้นั่นก็คือคุณทรายเจริญปุระวง Smile Buffalo และคุณฮาร์ทสุทธิพงศ์ซึ่งทั้งสามท่านก็จะมาให้เกียรติเอ่อเล่นดนตรีให้พวกเราฟังในงานคอนเสิร์ตระดมทุนออนไลน์ครั้งนี้ด้วยพบกับผมพบกับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลพบกับคุณพนิกาวานิชในงานนี้นะครับอยากให้ทุกคนเตรียมมือถือให้พร้อมเตรียมเครื่องดนตรีเครื่องฟังดนตรีให้พร้อมและเตรียมแอปโอนเงินให้พร้อมด้วยขอความร่วมมือจากกลุ่มคนที่พอมีทรัพยากรอยู่บ้างไม่ได้เดือดร้อนทางเศรษฐกิจคนละไม้คนละมือช่วยกันโอบอุ้มเพื่อนร่วมสังคมของเราที่หมดกำลังใจที่หมดหนทางในการก้าวเดินต่อไปในชีวิตและฟังเพลงเพราะๆมาร่วมกันให้กำลังใจกันเพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาครับเจอกันครับวันเสาร์และวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับขอบคุณครับ